ก็ไปนอนมาวันหนึ่งแล้ว แล้วก็ มาลอง ทำดู มันก็มีปัญหา อะไรอะ เกี่ยวกับ Emulator นั่นแหละ อืม เนี่ย คิด นานผิดปกติ อืม มันไม่ได้คิดหรอก มันพยายามเซฟ มันเป็นไฟล์ใหญ่ ไฟล์ skin อ่ะ อืม ลองดู ถ้ามันไม่นานมันเปิดมันจะต้องติดเร็ว โอเค พอได้ เปิดติดเร็วไปหมด ไอ้ตัวนี้ก็เร็ว ขึ้นเครื่องมาก็เร็ว แต่ตัวหนังสือ Android นี่ไม่ตรงไซส์ สงสัยจะมีปัญหา ไม่น่าจะได้ ตัวที่มันไม่มีปัญหาจริงก็คือทีวีเนี่ย เพราะว่าทีวีมัน เหมือนทีวีมันจะ ไม่มีเซ็นเซอร์ไง พลิกจอก็ไม่มี <coughs> เซ็นเซอร์พลิกจอก็ไม่มี กล้องก็ไม่มี ทีมันก็ไปติดขัดไอ้พวกเซ็นเซอร์พวกนี้แหละ อืม พอร์ตห้าสี่กับพอร์ตห้าหก เอาไปทำดู น่ะเห็นว่าไอทีวีเปิดก่อนเนี่ย บอกแล้วไอทีวีมันดีกว่า ทีวีเปิด จะเสร็จแล้วอ่ะ ดูด้วยใครเสร็จก่อน นี่ติดที่เครื่องไม่ไหวนะ <laughs> เอ่อ เสร็จแล้วล่ะมันจะเรียกใช้ทีวีแน่ๆเลย ผมลอง รอมันก่อนแล้วกัน ช้าจริงๆ คนดู YouTube เนี่ยก็จะเป็นประเภท สมาธิสั้น ชอบดูคลิปที่แบบตัดต่อเอาคำพูดมาใส่โชะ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  บางทีเขาถาม ว่า คอมก็มีอาการเป็นอย่างนี้ พอเราตอบเข้าไปเนี่ย ก็ตอบไม่ผิดหรอก แต่มัน อ่านภาษาไทยไม่เข้าใจ มันรีบอะมันลนอะ มันอ่านดีๆมันก็ทำได้แล้วนะ คือมันอ่านไม่ดีมันรีบไปไหนไม่รู้ ไม่มาไม่มาไปเลย รอไหวไหมเนี่ย ผิดปกติแล้ว ทิ้งมึงละ สังเกตสีแดงไอ้ริมซ้ายถ้ามัน error มันจะเห็นสีแดงไปแล้ว ถ้า ริมขวาสองตาสองตัวเนี้ยเป็นตัว connect ไปที่ เอ ดี บี จะ connect มาที่แอปโทรศัพท์ปลอมเนี่ย มันจะไม่มีสีแดงนะแต่มันจะปิดไป ผมไม่ตัดออกอะไอ้ที่รอช้าๆเงียบๆตามธรรมชาติเลย ใครทนดูไม่ไหวรีบอะไรเงี้ย ตามสบายรีบก็ข้ามเอง ถ้าติดอะไรก็ถามที่ กลุ่มที่ บอร์ดที่บอร์ดที่กลุ่มอะไรก็อย่าไปถามที่คลิป YouTube นะ มีสีแดงนะ อืม อืมมีสีแดงแปลว่ามันพยายามเข้าอันนี้ละมั้ง ให้ผมปิดอันนี้แล้วกัน มันไม่ได้เข้าอันนี้นี่ นี่ผมลอง เขาบอกให้ อะไรวะแนะนำ Silent Silent แปลว่าอะไรนะ โอ้มันหมายถึงเน็ตไม่มีสัญญาณไม่มีอะไรเนี่ย Silent เอ่อ มันก็มีอยู่ ตั้งค่ามันถ้าเป็น Linux เนี่ยไม่ต้องตั้งค่าอะไรหรอกตัวเนี้ย ดูว่าเป็นเวอร์ชันนี้นะ ศูนย์หนึ่งสองเนี่ยมันไม่ต้องตั้งค่าแล้ว จะมีแต่ตอนที่ เราจะเลือก Release หรือ Debug อ่ะ อ้าว Error เลย คุยอยู่ดีๆอ่ะ Error แล้วต้องปิดอ่ะ ปิดแล้วเปิดใหม่ เรื่องเร็วอ่ะ อุ้ย อะไรวะ อะไร error วะเนี่ย ไอ้นี่มัน error ไฟหายเลยนี่หว่า แปลว่า มีค่า ค่า variable ที่ไม่ถูก แต่ก็มาแล้ว อืม ก็ ประมาณเนี้ยจะให้รีดูใหม่อีกรอบไหม ว่าเมื่อกี้มันแดงอะไร แต่มันก็ใช้ได้แล้วล่ะ นี่เราก็เขียนแต่งเอาจะทำอะไรก่อน อืมเนี่ยลองใช้ทีวีดูก่อนแล้วกันถ้าเกิดจะใช้ Android จริงอ่ะมันจะดีกว่าเสียบสาย อ่าเสียบสายผมจะเสียบให้ดูก็มองไม่เห็นอยู่ดีมันต้องใช้อีกมือถืออีกเครื่องถ่ายแล้ว จุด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  อืมงั้นเราก็ จากกันตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะต้องไป ดู ที่ Windows อีกที Linux จบแค่นี้บ๊ายบาย